เออ
อืมเรียกว่าเออแย่เล่นนิดหน่อยพอเข้าทางก็ได้เล่น เราก็ได้แย่จริง
พองเห็นตัวทาง350ไหมใกล้ๆตัวตัวหนึ่งเนี่ย
หลังเราเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ย
ใช่พองไปเอาตัวนั้นนะเดี๋ยวพี่เอาทางซ้ายทางซ้ายมีสองตัว อ๋อมาลงบ้านนู้นแล้วป่ะทาง115
ผมลงบ้านนี้จะทันป่าวะเนี่ย
มันอยู่ไหนอะลงไหนอะ
มันยังรออยู่เลย
มันลง
มันหลุดเหรอ
ไม่มันลอยมากับเราเลยนี่แหละมันไม่หลุดหรอกสภาพท่าทางกันอะ
สัตว์เอ้ยเข้าไปสิ เข้าบ้าน เดี๋ยวไปซ้อมมาก่อนนะจ๊ะลูกซองลูกซองลูกซองกี่กระบอกครับ
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
Marked a location.
โอ้เข้าไปลึกนะบ้านมันอะ
วิ่งแล้วครับ
มีสองตัวไกลอาจจะเข้าโพยังกิต่อ สองตัวไกลอยู่ตรงนี้ mark ที่ mark
Enemies ahead!
ไปไหนแล้ววะไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
ไม่มีปืนไว้ทำภารกิจเลย
อยู่ใกล้กูแล้วตัวหนึ่ง ใกล้กูแล้วมาใกล้กูแล้วตัวหนึ่ง อ๋อ หายไปไหนไม่รู้
ไปไหนวะ
วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่งเข้ามาหากูมาหากูแล้วอ๋อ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 
บอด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 
บอดหรือคนบอดหรือคนบอดหรือคน
บอดบอดบอด
สัตว์หนีเหรอ หนีไปไหนแม่ย้อย
คนเหรอ
Excellent work.
บอดไม่ใช่เหรอ เออ
นั่งปั๊มยาอยู่นั่นไอ้สัตว์
ตัวเนี้ยตายเลย
แล้วว่าบอด วันแมนอะ
บ้านสองตัวนู้นยังอยู่นะได้ยินเสียงปืนอยู่ อยากได้ลูกซอง
ตรงไหนมาร์กเลย
บูบูขอลูกซองได้ปะ
โอเค
หรือว่าทิ้งไปแล้ว
บ้านไหนพี่ mark เลย กำลังจะเข้า
ใน map อะใน map
Enemies ahead!
เนี่ยสังเกต
อ๋อ ไกลจังอ่ะ
เห็นสองตัวลงงั้นไง
มันจะเข้ามาโผล่เหรอ
มีความเป็นไม่ได้ สูงเลย รอดักมัน
เฮ้ย ไม่ใช่ละมั้งลูกพี่
ไม่ใช่เหรอ เออก็จะว่าไป
ไม่หมายถึงผมมันไม่ใช่ละมั้ง
จะว่าไปมันก็มัน
ผมวิ่งเจอแต่อูซี่เลยอะ
อ๋อนึกว่าอะไร โถ
ไม่เจอปืนอื่นเลยเป็นอูซี่อะ
เฮ้ย มาแล้วนี่หว่า มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาไหนอะ
ไม่ต้องมานะเดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง
จ้าจ้าไม่ไปหรอกจ้ะ ไม่ไปแย่งหรอกจ้ะ ไม่ไปกูอยู่เนี้ย โซนไหนวะอยู่นู่นฝั่งนู้นเหรอ ดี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  เออขโมยบ้านนี้วะ เอ๊ะไม่มีเหี้ยเลยไปได้เลย ไม่มีอะไร โอเค
มาตัวเดียววะอีกตัวนึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมมีคูณสี่ให้วะใครเอาไหม
เอาเฮ้ยอีกตัวนึงมาละ
อืม
ผมยิงได้เลยใช่ไหมผมเจอแล้วเนี่ยฆ่ามันเลย
อย่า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 พี่ขอ
อย่าไปแย่งมันอีก เดี๋ยวมันอินดี้นะไอ้สัตว์ มันอินดี้เดี๋ยวกูจะโทษมึงนะ
หายไปไหนแล้ววะ เจอไหมพองมาขนาด
นั่นไง
ผมไม่รู้เลย ทำไมผมวิ่งถอยหลังได้วะเท่เลยไอ้เหี้ย
อย่าบอกนะอย่าบอก นะว่ามันนอน ถ้าเมื่อกี้พี่อยู่บ้านพี่ยิงได้ไหมเดี๋ยวพี่จะเข้าไปชิดไง
บอทเนี่ยหน้าผมเนี่ยมาเอาดิ
อ้าวไปนู่นแล้วเหรอ
บอสเนี่ย
Marked a location.
มาฆ่ามันเร็วผมจะเอาปืนผมไม่มีปืนเล่น
เฮ้ยตัวตรงเนี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
นู่นน่ะ
อืม
อ้าว
เพื่อนอีกตัวหนึ่งอ่ะ อุ้ยเฮียกูโดนยิงหน้าหลังก็แตกเหมือนกันนี่หว่า
อย่ายิงหัวกูสิ อย่ายิงหัวกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
I got supplies.
นู่นแล้วก็ที่เพื่อนนู่น
เอาไปเลย
ไป
อืมเสียงซองดังลั่นฟังชัดมากปึ้ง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 
โอ้โหลูกซอง100 เมตร
ลูกปลายเขาเรียกลูกปลาย
แค่ thank you
ตายเลยดู
เฮ้ยมันพก
โอ้โหยังไม่มีอะไรเลยตัวนี้
ทิ้ง
ปืนอะไรบ้าง
ไม่มีหอกอะไรเลย
โอ
ลูกซองตอนนี้กระทะเสร็จนะลูกซองได้ไป2ตัวเหลืออีก5ตัว
้ บอลเลยเยอะบอลเลยเยอะเมื่อกี้3ตัว
เจอบอลระยะ200 เมตรผมยิงก่อนเลยนะ
โอเค
เออเอาเลยก็ได้ไม่เป็นไร
สัตว์อินดี้เดี๋ยวมันอินดี้นะกูจะโทษมึง
<laughs>
โอ้ย200 เมตรแล้วโว้ยิงลูกซองได้ผมกราบเลยอ่ะ
พี่เคยยิงได้นะพอง
ไอ้สัตว์มันก็วิ่งเข้าไปยิงใกล้ๆเลยควย
พี่เคยยิงได้นะ
ไม่ถ้ามันวิ่งหนีไปอ่ะ
อย่า
ถ้ามันวิ่งมาก็จะให้ยิงอยู่
มึงก็วิ่งตามเนี่ย
ที่เคยยิงนี่ไม่ใช่บอทด้วย
วิ่งหนีไป
สรุปแล้วคือจะเอาให้ได้แค่นั้นก็บวกมาตรงๆใช่ไหมพี่
คนเลย คน คนเลยได้แหละ
แต่ตามนั้นแหละก็ดีมึงรู้ ก็แก๊กก็แก๊กใกล้ๆกูเนี่ย
ปีศาจเป็นอะไรวะงงเงงงงเง
ผมเนี่ย
ใครเข้าใกล้กูวะ
เหลือ38คน
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อะไร 38คนนะบอกชื่อ
นี่มันรั่วแล้ว
ก็เล่นไปกี่ทีแล้วไม่รู้เนี่ย
อะไร38อุ้ยแม่มาตามมาลูก
เหลือ 38คน พองเอาเลย <laughs> อย่าล้อพี่สิ
อีก 9 นาที
ไอสัตว์ 7K เดี๋ยวมันอินดี้นะกูจะโทษมึง
ได้โลกไม่ได้โลกเขาเรียกว่าได้ทีไง
ได้ยินไหม
ได้ทีต้องเอาคืนเนี่ย
ได้ทีขี่แผลไล่
นะ
ประมาณนี้
ไอ้สัตว์
9นาที
9 นาทีอะไร
โอ้ย100 นาทีก็100 นาที
อะไร
9 นาทีอะไร
อะไรนักหนา
ก็9นาทีไง
ไม่แค่บอกว่าเล่นไปกี่ทีแล้วไม่รู้เพราะว่าตอนนี้มันเหลือ37คนแล้วตอนนี้
แล้วใหม่9 นาทีคืออะไร
ก็บอกว่าเนี่ยบอกว่า 2
9 นาทีเสร็จเหรอ
I got supplies.
ทุ่มครึ่ง ต่อเวลาไปครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เลิกเล่นนะ
ก็เมื่อ กี้คือรอเพื่อนคุยโทรศัพท์อยู่
ถ้า พรุ่งนี้ไม่ต้องเล่น
ต่อไปสัก 2 ปี
บอกเครื่องเลยนะ
พรุ่งนี้โอเค
ก็จะก็เล่นอยู่เนี่ยไม่รู้จะ
พรุ่งนี้บอกโอเคพรุ่งนี้ไม่เล่นได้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 
โอ้ว่าจะอะไรมากมายว่าเกมสุดท้ายเลยฮะ
เราทุกคนทุกคนทุกคนฟัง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 
I got supplies.
พี่ก๊อฟฟังฟังฟังพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเล่นนะแต่ว่าผมจะไม่พูดนะเขาจะได้ไม่รู้ว่า ผมเล่นอยู่
เออแค่นี้แหละ
<laughs> หยอก
เออก็วางไปเลย
หยอกหยอกหยอก
แค่นี้แล้วทำไมไม่วางเอาแค่นี้ก็วางไป
พี่ก๊อฟเอาใหญ่เลย
แปดคนแปดคนนะแค่นี้แหละแต่ไม่วางเออมันเป็นยังไงวะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ท้ายก็เสร็จโ
มาหาบอทอีก 5 ตัวให้ผมหน่อย
งงจริงจริงจังเลยไอ้ฉันก็งงงงงงทำไม
ดน
ไม่ใครมีกระสุน
ไม่
พรุ่งนี้เลิกงานไวอะ
เขียวเยอะบ้างวะ
ฟังไม่
อะไรนะพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้เลิกงานไวเออ
คูณสี่ผมทิ้งไปแล้วนะ
เข้ากี่โมงอะ
ไม่ได้เก็บแล้วเลย
เข้า7 โมงเลิกบ่าย 1:30
เออก็ไป
อืม
ผมไม่มีปืนว่ะ
บ่ายครึ่ง
ก่อนผมชั่วโมงหนึ่ง
M4 ไม่มีเหลือสักกระบอกเลยเหรอ
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
Enemies ahead!
ชั่วโมงหนึ่งเอ้ย2 ชั่วโมงเฮ้ยบอท
มึงคิดว่ากูมีเหรอ นั่นเนี่ย
Enemies ahead!
ขอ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 เพื่อนดีมาก
2 ชั่วโมงอะไรเลิกงานบ่าย
มึงก็ไปยิงกันสิ
3ไม่ใช่หรอ
ก็
ด้วย
ผมเลิกบ่าย 3
เฮ้ยเอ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 ้ย
เฮ้ยบอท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 
เวลานี่ไง
บอดบอดบอด
เฮ้ยเอาทีละฝั่ง
เลิกงานบ่าย
อย่ายิงนะอย่ายิงอย่ายิงปล่อยลากมานี่ลากมานี่ทางลากมานี่
3 ไม่ใช่หรอ ฮะ
ลากมานี่ก่อน
เลิกงานบ่าย 3ไม่ใช่หรอ
ใช่
เฮ้ยเพราะผมยิงไปเยอะมันจะน็อก
ก็บ่าย 3 ที่นี่ก็เป็นบ่าย 2ก็เลิกที่
ยิงขึ้นไม่กูยิงขึ้นฟ้าไม่แหกตามองกูยิงอยู่อะไรอยู่
บ่าย ก็ครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
แหกตามอง
ไวกว่าครึ่งชั่วโมง
ผมนึกว่าคนเมื่อกี้เนี้ยผมยิงโดนไปแล้ว2 เม็ด3 เม็ด
กูยิงอ้อยอ้อยสัตว์มันเคาะกูโดนไอ้เหี้ยเกณฑ์ไม้ยังไงไอ้สัตว์
นี่คืออะไร พรุ่งนี้ไม่ต้องเล่นเกมนะ
กำลังไปบูเอา buggy ทาง
เออกูจะเล่น
เอ๊ะ
ซ้ายมาได้ กำลังวิ่งไปปล่อยให้ลากบอดมา
อย่ายุ่งกับกู มันเดินที่ไหนแหละไอ้ส้นตีนมันนั่งมัน
หลบไว้หลบไว้หลบหลบไว้หลบไว้ปล่อยมันยืนยิงมา
ปักหลักยิงมันปักหลักยิงไอ้เหี้ยพองเนี่ย มันปักหลักยิงไอ้เหี้ยพองเลยไอ้พองก็โดดไปโดดมาเป็นเล่งกิ่งคองไอ้สัตว์
หลบไว้หลบไว้ พี่รู้ไหมว่าตอนนี้ผมกำลังลำบากมากกำลังให้เพื่อนช่วยทำภารกิจ เอาเฮียน็อกด้วย
อุ้ยสัตว์ลูกซองอะไรวะ
เฮียน็อกด้วย ดูระยะดิ
110 ผมยิงไปเยอะอย่ายิงหัวมันนะพี่ผมจะเอาหมวก
ตกใจเลยพี่
อ๋อได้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 
เฮ้ยรถมารถใครวะ ครับรถ
เพื่อนได้เลย
ใจหมด
ใช้ปืนอะไรยิงผมวะ
สัตว์เป่ากระเด็นกระดอน
หนึ่งสอง
ยี่อะไรบ้างอ่ะ
สี่เหลืออีกสามตัว
AK ส่วน AKM
ไหน mark ใหม่
อ้าวไอ้บอดข้างหน้าผมตัวหนึ่งพี่
โอเคกำลังไป
Enemies ahead!
ไอ้บอท
มาแล้ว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 
เกณฑ์บอดข้างหน้าผมตัว
ดู
มาแล้ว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 
หนึ่ง
เฮ้ยมึงชนมันทำไมอ่ะ
เฮ้ยบอท
เออ ดับอนาถขาดใจจ้า เอาทิ้งรถเลยเหรอ ทิ้งกูด้วยสัตว์เย็ดเข้
นี่ไงขอฟาร์มหน่อย
ทำไมมือกูลื่นจังวะ
เฮ้ยคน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 
ไม่หวานอ่ะ
อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คน
อยู่ไหนวะ
คนคนคนอันนี้คน
ตรงไหนมาร์กดิ
ไม่ใช่ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้
ชุดเหลืองเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ โอ้ไอ้ดอก วิ่งมาวิ่งมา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  นี่ไงอยู่นู่นอยู่นู่นเจอละเจอตัวละ
Enemies ahead!
ไหนวะ
ในบ้านเหรอ
เฮ้ยเสียงรถใครวะเฮ้ยมีเสียงรถมามีเสียงรถมา หล่นรถไปหนึ่งตัว
อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำผมขอ
หล่นรถไปหนึ่งตัว ไม่ซ้ำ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 จะไปตามตัวที่ขับรถหนีไป อ๋อ
ตัวขับรถหนีไปไหนแล้ววะ
หนีไปเหรอ มันหนีไปนู้นอ่ะ ไม่เห็น
อยู่ข้างหน้านี้แหละรถระเบิดแล้ว
ถ้าฝนตก
บูระวัง
เจอยัง ขึ้นเขาไปวะ
บูอย่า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 พอพอพอ
บอกว่าไม่ตื่น
อ่ะยิงเลยยิงเลย
ก็ตื่น
มันไปไหนแล้ววะ
ตรงนี้อะไร
ไม่รู้ว่ามันขับหนีไปไหนไม่รู้อ่ะ ขี่ไปทางนั้นอ่ะ
เจอแต่รถมันอะ
Enemies ahead!
ใช่รถมันอยู่นี่รถมันอยู่
ตัวแล้วตัวลง
Marked a vehicle.
สีเงินนะ ไม่อยู่แถวนั้นแหละ
ไปไหนแล้ววะ
รถมัน สีเงินนะ
เออ
เพื่อนยิงอะไรอีกอะ
ได้หีบปริศนามาวะ
เอาเทียนไปตั้ง
น่าจะขาดตัวหนึ่งอะขาดอ๋อเจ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 อ
โทษที
Enemies ahead!
ยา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 โอ้โห ตะโกนบอกว่าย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 าเอาจนได้เลยนะพ่อ
เออผมลืมพี่โทษ
ตะโกนเช่าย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 ากระสุน ตาย
ผม
เรียบร้อยเลย
พี่เห็นตรงบ้านสาที่มีตำรวจบ่อยๆจำได้ไหม
ลืมผมลืมผมลืมผมลืม
ที่มีคนตายด้วยเว้ย
ไม่ได้จะไม่ได้ ไม่มีไม่มี
เอาเทียมสั้น
แต่ใครอยู่ใกล้กูวะ
พี่จำได้ไหมที่ว่าตรงตำรวจ
มันอารมณ์มันได้ไงพี่มันหาใครไม่
ตกใจมั้ย
เราตาย
เจอสักคนไง
มัน
เพื่อนวัย
มีแต่
เขี้ยวเลย
รุ่นหมดเลยนะ
คนว่าเอ้ยคนไม่เจอใครไง
ตรง มันตรง วัยรุ่นหมดเลย
กูเนี่ยสิ่งที่กูต้องการกระเป๋าสาม
อืม ดาเซียน้ำมันเยอะไหม
ดาเซียน้ำมันมีพี่
โอเค ได้อยู่
เฮ้ย
อะไร
อะไรวะเฮ้ยเอ้ยใครยิงวะ
ใครยิงอ่ะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ดิใครยิงอ่ะ
ผมขับรถอยู่
ไม่รู้ยิงสวนกูมาชิว
น่าจะซ่อนแถวนี้แหละ
น่าจะจากด้านหลังอ่ะ
ระวังระวังนะระวังเจอคนนะ
อืมน่าใช่ต้องระวังนะเอาตามหลังเราอยู่
น่าจะอยู่ที่บ้านแหละน่าจะอยู่ที่บ้านแหละ
อืมจะปล่อยไปกันเราต้องเข้าวงก่อนวงบีบแล้ว
ไปไปเดี๋ยวผมว่าพี่มาพี่
ใช่
อืม เดี๋ยวออกนิ้วแล้ว
ให้ผมไปเอาน้ำมันก่อนผมไปเอาน้ำมันก่อน
เก็บน้ำเอาน้ำมัน ขึ้นมาเติมเลย
Let's go boy.
เราต้องใช้รถอีกยาว
อุ้ยเฮียแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โหอยู่บนหลังคารถ
โอ้แล้วกูดู
กูดึง
อยู่บนหลังคารถ
แล้วตาล่วงอยู่บนหลังรถด้วยเยโด
เฮ้ยดึงคนดึง คานลงมาคานลงมา
ดึงอยู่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 
ดึงได้ไง พี่ก็อยู่ในรถนะ
กูออกมาแล้วออกรถแล้ว
ดึงได้เฉยเลย ผมเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เยอะคนดีอะน้องบนหลังคารถ
ซนไงเฮียซน
เล่นอะไรให้เติมน้ำมันไม่ใช่ขึ้นไปอยู่บนหลังคารถเลย
ผมว่าผมปั๊มน้ำมันอยู่นะ
คนมันซน
ผมเจอคน
ตรงไหน
ไหน
เว้ยเอ้ยเต็มที่เลย
อ๋อสองตัว
ไหนวะ
Enemies ahead!
อื้อหือหลังต้นไม้
ใช่ใช่ใช่ แล้วแล้ว
หนึ่งไม้สองสามน็อกไปหนึ่ง กูก็จะน็อกเหมือนกันไอ้โดดทำพ่อมึงเหรอนั่งสิเฮีย น็อกไปหนึ่ง ไอ้เต้นครับลูกครับเอาลูกซองไปเป่ามันเลย
นั่นแหละสวย
ตามมาตามมา
ลูกซองตัวนึงอ่ะเดี๋ยวผมค้ำให้ตัวไกลๆอ่ะลูกซองไป
หมดยัง
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ซ้ำมันซะ
ห้องน้ำไหนวะ
ห้องน้ำเนี่ย
ห้องน้ำเล็กอะ สี ขาว
Watch out!
นั่น
Enemies ahead!
ไม่เห็นตัว
ใครปาระเบิดเพื่อนเหรอ
ไม่รู้
ลูกซองไปเป่าลูกซองไปเป่ามัน ไอ้เหี้ย
เห็นแล้วเพื่อนตัว หลังรถหลังรถแว่น หลบไปแล้ว ไอ้แต่
มันมีสองตัวตรงนั้น
ลูกซองอีกตัวนึงอย่าลืมสิ
ใช่
เรียบร้อยเฮียเอ้ยเดี๋ยวกูหลุดเน็ตกูหลุดกูโดนข้างหลัง
เออพองช่วยพี่ก๊อฟเลย
เน็ตกูหลุดเน็ตกูหลุดหลังที่บ้าน ช่างมัน
ไม่เจอตัววะอยู่ไกลยังวะ
อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน บ้านที่เราเข้าเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน
ตาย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 
หมดเหรอ เหลือตัวหนึ่ง
เพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อน
ตัวที่ยิงเพื่อนเราอยู่ ไหนแกยิงแกยิงแกลูกซองเอาลูกซองเป่าลูกซองเป่าอีกทีอีกทีไปอีกที เฮ้ยข้างๆมาเฮ้ยเกนล้มไอ้เหี้ยเอ้ยพลาด
ไอ้เหี้ยเอ้ย สวย สวยสวยตัวหนึ่งอยู่ไกล
เฮ้ยมาดึงก่อนมาดึงก่อน
หยุดหยุดหยุดยิงปล่อยหยุดยิง
มาดึงไอ้เกนก่อนดึงไอ้เกนก่อนดึงไอ้เกนก่อนมาดึงเกนก่อน
หยุดยิงตัวสุดท้าย ห้ามยิงตัวสุดท้ายห้ามยิงตัวสุดท้ายห้ามยิงห้ามยิงห้ามยิงตัวสุดท้าย
มาดึงเกนมาดึงเกนก่อน
ฟังห้ามยิงตัวสุดท้าย
ดึงเกนก่อนมาดึงกัน
อะไรนะ
เฮ้ยห้องน้ำ
Enemies ahead! Watch out!
เออห้ามยิง
เออผมจะดึงพี่ก่อนแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
พี่ไอ้ไปกับดึงไอ้ไม่ใช่ฟังยิง
พี่ก็ไปยิงมันแล้วกันนะ
อยู่ในบ้านมันอยู่ข้างในมันอยู่ในห้องน้ำ
ค้ำค้ำฟังค้ำค้ำเดี๋ยวนะ
นะ ในห้องน้ำมีคนอีกเหรอ
ตรงนี้ ห้องน้ำมีตัวเนี่ยในข้างในนี่เลย
ลูกซองเกน
Enemies ahead!
พอง cover cover พี่แวะ
ลูกซองวิ่ง เข้าไปลูกซองวิ่งเข้าไปเกน
cover cover แวะ cover แวะ ดึงละ
ออกแล้วมันจะออกแล้ว
เอาเฮ้ยลูกระเบิดออกมาพี่หลบ
กดยัดหน้าหยุด สองตัวสองตัวสองตัว อยู่ซ้ายอยู่มุมซ้ายมุมซ้ายมุมออกแล้วออก มุมซ้ายสวยงามเกน
เออ
ถูกต้อง
โอ้ยเอาจนได้กูเย้ย
เฮียมันต้องได้มันต้องได้มันต้องได้ตัวนี้แหละไอสัตว์
<laughs> เอา
มุมซ้ายไอสัตว์มุมซ้ายกูเห็นสังเกตแล้วกูเห็นแล้วเขาโยกอยู่โยกซ้ายขวาซ้ายขวากูเห็นเขาเข้ามุมซ้าย
เนี่ยชัดกลุ่มเด้งใหญ่เลยเมื่อกี้เด้งชัดได้เฟส ต้องมันต้องตัดนะต้องมาตัดออกแล้วก็นี่อีก โอ้โห รอด สวยทุกคน thank you หลาย
จัดไปแอเชีย